สวัสดีครับ ชื่อหนึ่งชาญณรงค์ พรมศรีแก้วครับ สังกัดสโมสร Chonburi FC ครับ เขาเลือกให้อะแล้วเหมือนจะเปลี่ยนก็ได้แต่แบบเหมือนเป็นเบอร์แรกด้วยเลยไม่อยากเปลี่ยน ย้อนกลับไปตอนเด็กมีโรคติดตัวเป็นโรคทาลัสซีเมีย แล้วเหมือนว่าหมอแนะนำให้ออกกำลังกาย จริงๆก็เล่นหลายกีฬามาก่อน พวกว่ายน้ำพวกวิ่งอะไรพวกนี้แต่เหมือนมาชอบฟุตบอลครับเพราะว่ามันสนุกทำให้เราเหมือนแบบมีความสุข แข่งบอลรายการหนึ่งครับแล้วเหมือนมีแมวมองของเมืองทองครับเขามาเห็นแล้วเขาเหมือนว่าจะมีเปิดคัดพอดีเขาก็เลยชักชวนให้ลองไปลองคัดดูก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นก็อยู่กับเมืองทองมาห้าปีครับแล้วก็หมดสัญญาแล้วเหมือน ชลบุรีเขาชักชวนมาอยู่ที่นี่ตอนนั้นก็มาก็สิบหกปีครับอยู่เมืองทองตั้งแต่สิบ สิบเอ็ดขวบห้าปี
มีโอกาสเล่นอะไรบ้างครับ
ก็มีกรมพละครับกรมพละถ้วยกอสิบหกปีอย่างเงี้ยครับ นัดแรกน่าจะเป็นเจอชัยนาทครับปีสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยครับ ที่ไปเยือนชัยนาทครับมีโอกาสได้ลงครั้งแรก
ตอนนั้นใครเป็นโค้ชนะ
พี่โบครับ
อ๋อ พันพัน
จักรพันธ์พันธ์ ก็ตอนนั้นตอนลงไปรู้สึกกดดันเหมือนกันครับไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ลงเล่นครับเพราะว่าเหมือนคิดว่าแบบมีรายชื่อเฉยๆครับไปเหมือนนั่งดูพวกรุ่นพี่เขาเล่นแต่เหมือนเกมวันนั้นมันเปิดแรกด้วยครับแล้วเหมือนพี่โบเขาน่าจะให้เราแบบเข้ากับแท็กติกนี้มากที่สุดแล้วเหมือนแบบเป็นเกมเปิดแรกครับก็เลยต้องแบบใช้ตัวพวกแบบเลี้ยงกินตัวอะไรพวกนี้ครับเลยมีโอกาสได้ลงไปเล่น ก็มีพวกจังหวะฟุตบอลแล้วก็บวกความเก๋าความเข้าใจเกมมากกว่าเหมือนว่าแบบไอ้ตอนบอลนักเรียนเนี้ยมันแบบมันยังต่างกับบอลอาชีพอย่างเยอะครับเพราะว่าแบบบอลอาชีพเขาแบบมีประสบการณ์แบบผ่านมาเยอะกว่าเราอย่างเงี้ย ค่อยกดดันเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วด้วยเจอเขาเหมือนได้ประสบการณ์มากกว่าได้เรียนรู้จากพวกเขามากกว่า น่าจะสมุทรปราการครับเหมือนว่าเรายิงประตูแรกได้ด้วยมันเป็นความประทับใจแต่ว่าลูกเกมอาจจะสู้ไม่ได้แต่เหมือนแบบเราปลดล็อกตัวเองครับทำประตูแรกในไทยลีกได้ ถ้าในสนามน่าจะแบบการเลี้ยงกินตัวครับการไปกับบอลที่ดีครับทำให้แบบเหมือนว่าฆ่าผู้เล่นของเขาได้อย่างเงี้ย ตอนแรกที่ติดก็รู้สึกดีใจครับแต่มันก็ต้องไปตัดตัวอีกอยู่ดีเพราะว่ามันเหมือนเรียกรายชื่อไปเยอะอย่างเงี้ยเราก็เหมือนไปทำให้เต็มที่ก่อนอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเราติดยูสิบเก้าเราอายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับติดของพวกสิทธิโชคกับกฤษดารุ่นพี่ครับ
เจ็ดตั้งแต่
อยากไปเล่นที่ญี่ปุ่นมากกว่า ก็ต้องแบบยึดตัวจริงให้ได้ต่อเนื่อง ไม่ใช่แบบ สองสาม เกมอย่างเงี้ยแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบต้องยึดให้ได้แบบสม่ำเสมอ การจ่ายบอลที่ชัวร์กว่านี้ แล้วก็เรื่องยิงประตูสำคัญ แล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นของตัวเอง ในไทยก็ดูชนาธิปกับพี่ยิมวรชิตอะพี่ยิมเขาแบบจ่ายบอลให้เพื่อนแบบเหมือนเล่นง่ายอะชนาธิปก็แบบเลี้ยงกินตัวได้ดี
แล้วถ้าเกิดเป็นต่างประเทศอะ
ชอบโรนัลดินโญ่เขาเวลาเล่นเขาดูเหมือนมีความสุขอะ
เราไปชอบตอนเขาเล่นที่ไหน
เล่นอยู่บาร์ซ่า ก็สนิทกันหมดนะแต่ส่วนมากก็พวกเด็กๆที่ขึ้นมาเนี่ยเพราะรุ่นรุ่นเดียวกันนะ เป็นคนที่มุ่งมั่นครับเขาก็ตั้งใจครับเขาเหมือนแบบมีอะไรที่จะสอนเราเยอะแยะเลยครับแล้วก็จิตวิทยาเขาดีด้วยอยากขอบคุณพี่เตี้ยครับที่แบบเชื่อใจและไว้ใจเราครับจริงๆมันก็น่าจะมาจากสนามซ้อมมากกว่าถ้าสมมติเราซ้อมในสนามซ้อมดีอย่างเงี้ยลงไปเล่นเราก็น่าจะทำได้ พอใจในระดับหนึ่งครับเหมือนว่าช่วงแรกๆเราดีแต่เหมือนว่าหลังๆมาเราเหมือนกับไม่ค่อยดีมากเหมือนว่ายังรักษามาตรฐานตัวเองไม่ค่อยได้มีดีบ้างไม่ดีบ้างเนี่ย สี่สามสามเนี่ยตูก็พี่ตีสินทวีชัยเขามีแบบเป็นผู้นำที่ดีเซนเตอร์ก็น่าจะ ตูเนสกับไอ้วิกเตอร์เนี่ยเขาเหมือนอ่านเกมอยู่ตลอดเวลา ซ้ายน่าจะธีราทรครับแบ็กซ้าย แบ็คขวาพี่ออฟนพนนท์เนี่ยกลางรับเป็นพี่ตังสารัตกลางรุกก็พี่ยิมวรชิตคู่กับพี่เจชนาธิปครับ ซ้ายน่าจะเอาเป็นวันเดอร์ลุยครับ ของแบงคอก ฝั่งขวาก็เดียโก้ครับของบีจี ถ้าหน้าก็น่าจะเป็นเฮอร์เบอร์ตี้ครับ ฝากถึงแฟนบอล Chonburi เอฟซี ทุกคนนะครับ ฝากเชียร์ Chonburi เอฟซี และฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ครับ